โอ้โห โมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นนักบอลที่เห็นแก่ตัว อันดับหนึ่งของโลกไปแล้วครับ ตั้งแต่สมัยที่เขายืนซ้ายขวาคู่กับมาเน่ครับ ก็มีประเด็นนี้อยู่บ่อยๆนะครับ ที่มาเน่ว่างซาลาห์ไม่จ่ายแล้วก็ยิงเองครับ ยิงไปติดนะครับผม และเมื่อคืนครับ ดูครับฟลอเรนเวียตครับ คือเวียตเนี่ยเขาต้องการประตูแรกในสีเสื้อของลิเวอร์พูลมากนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและแรงผลักดันให้เขาสู้กับสโมสรนี้ต่อไปครับ โล่งๆครับซาลาห์ไม่ส่งให้นะครับ ดูครับตามรูปเลยครับโคตรโล่งเลยครับซาลาห์เตะไปติดโกลครับ ยิงเองติดโกลครับทำให้เวียตนั้นอดทำประตูแรก ไม่แล้วก็ไม่รู้นะว่ากลับเข้าห้องแต่งตัวเนี่ยจะมองหน้าเพื่อนยังไง อะไรเกิดขึ้นบ้างครับ ไม่น่าเลยครับซาลาห์